เนี่ยเจ้าของก็ว่าไม่มีแตง
มีหน่วยนึงก็ว่ามีหน่วยนึง
อ่ะ
มีลูกนึง กิน
อ่ะ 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 AI กำลังจะสร้างอะไรต่ออะไร ว่าต่อไปนี่ จะกินจะสั่ง AI อะไรได้หมด
AI มันไม่ใช่คนจริงเด้มันสร้างขึ้นมาเฉยๆ มีแตง
เย็นเจี๊ยบเลย วางแตงก็มากินนี่ เค้กอะไรมากินหน่อยสิสักอัน
เค้กเข้าตู้บ่ เค้กอะไร
จัก
มันเย็น
มือไม่ต้องให้มันเย็นเอามากินเลย
เหลือน้อยแล้ว
เหลือน้อยแล้ว เอามาดูหน่อยสิเค้กอะไร
เค้กวันเกิด
ก็ไม่เห็นอยู่เอามา
ไม่รู้มันเป็นเค้กวันเกิด
เอออะไรนั่นน่ะอะไรหล่นนั่นน่ะเอา
เดี๋ยวพรุ่งนี้
อย่างนี้
เอาขึ้น
เอาตัวอย่างให้ที่ไปซื้อหัวอาหารสิ แล้วก็แวะแมคโครซื้อไอ้นั่นมาเออเอกก็ไปกับมันที่ล่ะ
นั่นหน่อย ไก่กรอบนะไก่แห้ง ซื้อมาสักห้าห่อ
โอ้ย
โอ้ยเยอะเกิน
สองห่อก็ได้
กินไม่หมดก็กิน
กินหมดอยู่แล้วอ่ะ
รับไปก่อนนะ
ผ่านกล้อง
เค้กอะไรใคร
โอ้ยอยากให้หมามันอร่อยอยู่
โอ้ยจะไปให้เขาหมากินไม่ได้นะมึง แม่ช้อนมันดี
มีดตัดตัว
มีด
โอ้ยอย่าใช้มีดมันไม่สะอาด
โอ้
เอาใช้มีด
ปอกกล้วยมันก็ไป ก็ที่มีนั่นแหละมา
กินแตงลูกกินแตง
เอาไปไหนหมดวะ
โซดาเป๊ปซี่หมดแล้วเหรอแตงกินแตงหมดแล้วเหรอเป๊ปซี่
อี อ้าว
เอามากินสักชิ้นเล็กๆหน่อย
ที่เราไม่หยิบเอาที่เรา
หยิบให้หน่อย
มันมีแต่ เอ้า
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ย
ลุก
อาจจะไปให้มันกินแน่มึง
ลุก เออลุกไม่ได้ลุกไม่ได้
มันมีแต่นะ
เอออย่างนี้ มันจะไขมัน
ไขมัน อู้ โอ้
ครีมเนี่ยมันกินได้ไหมรู้ไหม ครีมเนี่ยหมากินได้ไหม
อืม
พวกครีมมันกินไม่ได้ผมเนย เนยมันกินได้อยู่เห็นไหม มันกินได้อยู่
เดี๋ยว ว่ามันลุ
เอาแต่นั่นเอาให้มัน
มามา มา มากินหรอกนะ หรอก